คาถาชินบัญชร ชยาสนะกตาบุทธาเยตวามารังสวาหินิง จตุสัจจามตะระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัน หังกราดโยบุทธา อัฏฐวีสตินายกาสเบปติทิตาไมยังมัทธเกเตมุนิสรา อิเรปติทิโตบุทโธ ธัมโมจะมะมะโลจเน สังโฆปติทิโตไมยังอุเรสบะกุณากโร หะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะดักขิเน โกนดัญโยปิติภากัสมิงโมกกัลลาโนสิวามเก ดักขิเนสมเนไมยังอาสุงอานันดราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุโภสุงวามะโสตะเก เกสันเตปิติภากัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาดโก โสไมยังวะดเนนิจังปฏิทาติกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันดสีวลีเทรราปัญจอิเมจาตา นะลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิยิตายินสาวกาจลันตาสีลเตเยนะอังกมังเกสุสันจิตา รัตนังปุระโตอาสิดักขิเนเมตสุตตกัง ทยักกังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาสัจ ชดนังอาติเสสาปาการสัญญิตา ยินานานาคลสังยุเตธัมมปาการเลวะสโตเมจตุกิจนะสดาสัมบุทธบัญญเร วาตปิตตาดิสัญจาตา บาหิรัชชัตตุปัตตวา อเสสาวินยังยันตุอนันตะยินเตยสา ยินะปัญชรมัจฉัตทังวิหะลันตังมหีตะเลสดาปาเลนตุมังสเบเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันตกโตสุรโค ยินานุภาเวนะยิตุปัตตโว ธัมมานุภาเวนะยิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะยิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิยินปัญญเร